สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน
สบายดี
มาพบกับน้องโอเอและกับสาวบัว
แม่นแล้วถูกต้องแล้ว
ถึกแล้วค่ะ
มื้อนี้ มื้อนี้บรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนาพี่น้องมื้อนี้มีแขกรับเชิญเด้มีดารามีดารามารับเชิญมื้อนี้สาวโอเอพี่น้อง
โอ้ย
<laughs>
หนูดาวเป็นลูกสาวกก
โอ้ดาวมหาลัยเด้พี่น้อง
มาทงไห้ทงหน้าน้ำลาวทุกคนมาอ้วนดาวอยากเข่าส่องน้ำลาวได้มื้อนี้นะเราบ่อยากถ่ายได้โอ้ยค่ะ คุ้มเราถ่ายดิ เออ
เพื่อจะเป็นดาราสองข่อยก็ว่าแน่
เออเขาอยากเข่าส่องเพิ่นจักบาทเนาะเพิ่นมาให้เขาเข่าจักเทื่อได้เข้ากับหมุนซุซี่เอาเด้
มากินข้าวทงพี่น้องมื้อนี้เนาะเมื่อวานข้าวแล้วก็ถือโอกาสออกมาหลินทงหลินทาเนาะแกงหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้หมอกำลังพดรวยๆอยู่ต้ม
นี่ กำลังต้มไว้อยู่เนาะทุกคนอยู่ทางหลัง
อืมกำลังต้ม
เออยองอย่านั่งยองอย่านั่ง ผู้ทางนั้นกับบ่พดรวยรวยอยู่ทนบรรยากาศอยู่ตรงไห้ตรงหน้าอุ้ยขากแห้งอะไรได้ คือเอ๊ะบ่ค่อยได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วกูมือนี่นะ
คนก็
อืม
บ่ค่อยได้
เป็นคนดูรู้เลาะ
บ่ค่อยได้ออกทงออกทาปานใดแลสวง
อืมดูละ เจ้าขาหล่อนี่แหละครับแล้วเจ้าเคยใครเออนี่นี่
ที่น่าสิโตนก่อนที่นายทำของเลย
เออที่นายสิโตแล้วได้นี่
ที่นายทำของเลย
คุณโอเอ๊กลับไปหาอยู่หากินนะนะทุกคนได้อยู่ที่นายประมาณสี่สิบตัว
มันมันที่น่าจนเพียงข้อของ
เออเต็มเลยเพียงนี้เลยเพราะว่ามันไตขึ้นมา
ที่น่าจนเพียงข้อของ
นี่ทุกคนได้สี่ตัวอ้ายอ้ายยังไม่ตายค่ะใส่ขีนอ๋อเรียบร้อยแล้ว
ใส่ขี้ด้วยนะ
อืม นี่นี่ เตรียมครัวอุ้ยมีมีต้มหอยนะได้ทุกคนแต่ว่ายังไม่ทันต้มเออจะนายครบ ไปเลย
มึงทานังเพื่อมากูเถอะ
เออเออเออ
โอ้
สมดาวอะไรดีแล้วเนาะ
โอ้แต่ยังหน่อยหยานแท้ๆได้หยานที่นายครบนะ เออวันนี้ทุกคนแต่ยังหน่อยนะย่านย่านเขาจะว่าเวลาไปคุดน่ะสิจบมาอันไปน้ำแม่เนาะเขาจะคุดถึงแล้วนั่นตัวเองเป็นยังหน่อยกัน
บ่กล้าหอสิจับยาน
เอออยากจับอืม
บ่ยาน บ่ยานแต่มันโคบได้ตีนมันดีดนะเจ็บกว่ามันโคบอีก
เออ อยากจับน่ะก็อยากจับแต่ว่าหากย่านนั่นแล้วบัดนี้
อืม
พออยากจับเนาะบัดดึงออกมาแล้วตีมันดีดก็แกงที่นายที่แม่ก็ซุนให้ว่าแล้วมึงอย่ามาจักเตือเด้อ แบบว่า เฮาก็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 ทิ่มไปเนาะบัดนี้
อืม
เออไหนล่ะบ่เดี๋ยวพอมันกูแบบนี้เฮาก็สิดีดทิ่มไปแบบนี้นะเพิ่นกดมาเมื่อยๆเพิ่นก็ซุนแหละเนาะ
นี่มัน มันดีดอันนี้นะพวกมาเจ็บนะมันดีดน้ำล้างมือนี่
เออ ดีดีให้มันจีกันเนาะ
ล้างเล็บนี่
นั่นนี่ล่ะบ่ผู้ที่นายแล้วเดี๋ยวมือดำเลยเด้ทุกคน
<laughs>
นี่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 สี่ตัวสี่สี่ตัวได้แค่นี้แหละค่ะ อันนั้นอันนั้นอันยังไม่ตายได้นะ บ้านอัน อันนี้นะมาคอยเขาจะงุ้มมาน้อยเดียวเลยทุกคนเนี่ย มึงเนี่ยห้อยขี่กระต่ายเนี่ยหลายหลายงุ่มแป๊บเดียวนึงเนาะไป แป๊บเดียวนึงน้องนี่หน่อยคิดว่าสิบ่ได้มีเพียงได้ฮะ คิดว่างุ่มลงไปสิเจอแต่ขี้งัวเนาะป้าดผ่าขึ้นมาบอกห้อยใจมาเท่าละกำเท่าละกำบางแนวอุ้ยจังมันอุดมสมบูรณ์
น้องไปกันยัง
กระเบือตำกระเบือ
อ่ะ หันมานี่กำลังต่ำกระเบืออยู่คนป้าดเป็นตะแสบ แห้งอะไร <laughs> มันคือสีเพชรเนอะ
แต่คือคนตำเนาะ
ตื้อ
มันแดงคือเบือเพชร
ปาด มาจ่อเบิ้งหมอหน่อไม้ทุกคนมาเนี่ย กำลังโพดบัวบัวอยู่เรื่อยๆมาเนี่ย หน่อไม้กะห้าไว้ได้ไก่ได้ทุกคน หน่อไม้ในก่อนหนาเสียงเอง <laughs> นี่ เออ แบบนี้ละคนดูทุกคนปลูกไว้ย่ามย่ามกินแล้วก็บ่ยากหากินไกลๆ นี่ นี่ทุกคนมันจืดแล้วเราเอามาใส่อันนี้เลยได้แบบนี้เนี่ย
น้ำกระเบือ
น้ำเขาเบื่อใส่เลยชีได้
คน
ชีได้แกงเลยได้แบบนี้ทุกคนหม้อชีได้กินแล้ว เนี่ยหืมอวดตัวเลยทุกคน มามือแรกนั่นเอ้ยมาจนหอดมือนี้โอเอฮะชีได้กินแกงมาใหม่ได้ทุกคนไม่ทันได้กินจ้าเกลือ
ใช่เด้อ
ไปเลยค่ะ ป้าดเจ้าแกงแล้วเรียบร้อยบางเนี่ยเป็นตาแสบเห็นที่แกงหน่อไม้ใส่หอยใส่จิ้นนาย
แกงหน่อไม้ใส่หอยบัด
อืมที่ไหนก็ได้
ใส่ จิ้นนายก็เห็นแต่หัว
เห็นแต่ปัว
จักเห็นเออเห็นแต่วิญญาณแล้วก็จัง
แต่แสบเนาะ
เป็นตาแสบแห้งอันนี้สิเจ้า
เอาสิซีมซีม
สุดยอดสุดยอด
ซิมซิม อู้เนี่ยใจหน่อไม้ก็สิจะเป็นตาแสบแห้งนี่มือทำอิฐครั้งแรกครั้งทำอิฐเลยแล้วทีโอเอสิได้กินแกงหน่อไม้นะทุกคน บอกนั่นไปแล้วก็น้ำลายแตกสวดสวดแล้วทุกคนเอาโอ๊ตบ่ไว้แล้วตอนนี้มาเลย
ไม่
ซีมซีมทุกคน อุ้ยเป็นตาแสบแห้งอันนี้
ความแสบนี่บ่ต้องห่วง
ซีมก็ต้องซีมคำใหญ่ๆนะ แต่เขาจะสิบอกว่า
ดึงหูก็บ่ออก
เขาจะบอกว่าให้ใส่ซ้อนกลางได้ทุกคนก็เลยจัดการเลย
อืม
ซ้อนกลาง
ถือตองแล้วตีสอนใส่บอกก็ยังว่าให้ใส่สอนกลาง
ให้ใส่ซ้อนกลางก็ต้องใส่สิมาให้ฉันทำไม อืมทุกคน คำแรกแหกมัน ว่าอะไรก็ได้
แสบ
เป็นจะแสบมันดี อืม
ทางเสียงสดมันไปต่ออะไรแต่
นัวนัวนัว นัวอยู่เฮ้ย
อย่างเดียว
อืมอืม
ประเดี๋ยวขวดและตัวเองแห้งคักแล้ว
มันสิลวกปากแล้วตอนนี้ อืม
เขาเขียมให้ยังบ่
อืม
อ้าวโอ้ย
อืมช่วยเจ้าเอ้ย แสบคักอะไร พอดีนัวแล้ว แสบแล้วแสบแล้ว ทางนั้นแล้วก็ล่างต้มหอยอยู่ทุกคน ทางนี้เป็นแผนกสร้างภาพแล้วก็ซิม อืมหันมาทางนี้ก็แล้วก็กำลังจิตตาบักคุงได้ทุกคน
มือกล่องที่มาซักมาเนี่ย
พักแล้วก็ตั้ม เออ อยู่นี่สำหรับโอเอมือนี้มาทำข่าว
เป็นนักข่าวชั้นจอนมาเนี่ย
อืม อืม พี่น้องได้ยินเสียงบ่ตาปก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 เป็นตาแสบได้ผู้ท่านั่นก็ขูดน้อยครัวครัวครัวอยู่ทุกคน ทางนี้ก็ลูบลูบอยู่สด
ได้จะหน่อยพอดี ดีหอยซุปพอดีกินกับตำ
อืม
เฮ้ยต้มมะฮ้อยหวานใส่ตำหุงบาน
โอ้ ไม่กับเขากันคักเลยแล้ว
สวรรค์บานหน้าเลยแล้วเนาะ
อืม
ไปหาเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวพักกะทิมาไหม
เขาเขาท่าบ้านเรือเบิ้ง
ไปได้ไหมคะเก็บเนี่ย
หาหล่อมึงดูเหยาะพระกฐินมีบ่ตื้อ
จิ้ม ไปอีกก็
หาอย่างงามๆมาสิครับ
สวรรค์บานหน้าเลยแล้ว
อะไรแสบเนี่ยนี่แกงหน่อไม้นะแสบอะไรได้ทุกคน
เจ็บทำได้ก็อย่าหย่อยใช่หัวเข่าเต็งเด้อ มันฮ้อนนะ
เออติงก็โถได้เบิ่งยับออกก่อนนานกันบ่ยับออกนี่ย่อไอรีได้
เพราะว่าเห็นแล้วเห็นทางมัน
อืม แสบนี้ได้ทุกคน
รับประกันเลยนะคน
น้ำมันอันนี้มันหวานอยู่แหละ
อืม
แสบ
หนัวค่ะบรรยากาศได้ได้อรรถรสเลยนี่ทุกคนแกงยุงเทศเนาะบ่ได้เคยได้รสชาติแบบนี้จ้าเกลือได้ทุกคนปลาแดกกับปลาแดกขวดคือกันนะจักมันเป็นจังได๋มันคือบ่แสบแนวนี้หั้นนะ
บดใช้ร้ายดอกเป็นหน่อย
เหลือใจเด้ อืม
มันต้องอร่อย
พอแล้วทุกคนจึงมาสิอิ่มก่อนเขาเนาะ ว้าวกำลังจวดจวดจวดมึงเนี่ยมากอกันหน่วยใหญ่
ยังมาว่า มากองหน่วยหมักใหญ่นึงนวลกันหลายๆน่ะ
ใหญ่ แม่ เออมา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 บาดนี้ มา
บึ้ม
จวดจวดจวดบาดนี้ อือหือ
ให้ทิพเขาลัดธงมาแล้วเด้อพี่น้องผู้ได้หู
กูได้หูกับไพ่ที่ขาลัดโทงมาเลย
ให้ทิพเขาลัดธงมาเลย
อันเล่
พี่กัดหน้าประตาน
หน้าประตาน
อาหาร
เออ
หน้าเขามันก็
ตามกินหอมมาเลยเด้อทุกคน ดมกินมาเลย
หอมเลยเฮ้ยแซ่บ <laughs> บอกได้คำเดียวว่าแซ่บ
ทุกคนเอ้ยนานทางอันกะลั่นตีแล้วบานนี้ ผู้ใดเด้อดมกินก็ตามมาเลยอาจจะจีแมวแมงวันเด้อเนาะ
<laughs>
ฉันไม่ใช่แมงวันนะเขาว่า แน่นอนเอ็มผักอะไรนางเอ็มจะ แลนมาเลยค่ะ
ถือกินที่ถือแต่ยังแสบแหละ
อืม
ถือกินก็คือได้กินน่ะ
อืมคัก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 ทุกคนจวดจวดจวดค่ะ
ได้กินก็
เอาซิมซิมไปเลยทุกคน
ซีมซีมซีม
ซิมซิมอันนี้ต้องได้ไม่
ซีมเบิงซีมเบิง
ใส่ใบขีบตัวอันเออใส่ไม่ขีบตัว
ในขีบส่วนตัว
ไม่ขีบส่วนตัว โอ้ แซ่บได้ทุกคน
จกก็ได้บ่
อันจุกสภาพ
มาเด้อทุกคนมากินข้าวน้ำกันบานนี้เบิ่งเนี่ย คักอลีโอ้ยบ่อยากสิวายบ่อยากสิพันละนาเลย หายแล้วทางนั้นก็บ่ยับหาย
มีทางเขาเห็นกินแล้วว่ามันทาง
อะไร
เออ
ตันได้
มาขึ้นจะมาเลยครับ
เออไปเลย
ฮักซองออกว่า
งั้นขึ้นไปได้ไหม
ไปเลยเลย ไปเลย
เดินนางทาได้
มาขึ้นนั่งพี่โอ้
นั่งนี่แหละ บ่นั่งนี่แล้ว
เอา ตัวนี้ก็ดี อย่างนี้ป้าติโท
ห้าหนึ่งไหม
หลังจากที่เฮากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็สิได้เวลากลับบ้านพี่น้องแต่ว่าก่อนที่สิกลับบ้านพี่น้องอยากให้มาเบิ่งนำกันเนาะทางที่เฮาสิกลับบ้านพี่น้องโอ้ยโหดแฮงพี่น้องแนมเห็นก็สาวบัวก็ขาสั่นแล้วพี่น้องเบิ่ง ขัวข้ามฮ่องพี่น้อง ขัวไม้ไผ่เนาะเพิ่นเฮ็ดก็ค่อนข้างที่สิว่าสูงเนาะเพราะว่าฮ่องมันค่อนข้างที่สิเลิกเนาะพี่น้อง พี่น้องแนมเห็นบ่พุ่นน่ะ ฝนก็กำลังตกรินพี่น้องเอ้ยจุดนี้ล่ะคือจุดที่ท้าทายที่สุดพี่น้องจุดที่สาวบัวย้านที่สุดพี่น้องแต่ว่าก็จำเป็นต้องได้ย่างข้ามเนาะเพราะว่าถ้าบ่ข้ามฮ่องก็คือลงน้ำอย่างเดียวเนาะพี่น้องเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำใจเนาะพี่น้องเนาะย้านส่ำใดเราก็ต้องสู้เนาะแล้วก็สำหรับคลิปนี้เนาะสาวบัวก็สิได้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะคลิปกินข้าวทุ่งพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ถือว่าสนุกสนานเฮฮา อ่าหวังว่าพี่น้องก็คงสิบ่ดราม่าเนาะพี่น้องเพราะว่าธรรมชาติบ้านเฮามันก็สิประมาณนี้เนาะอาจสิบ่ได้สวยงามหรูหราอิหยังมากมายแต่ว่าก็อยากถ่ายทอดบรรยากาศสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะก็จั่งใดก็ขอบคุญขอบคุณทุก คนที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้สาวบัวกับโอเอตลอดมาเนาะจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับสาวบัวและก็โอเอนำเนาะพี่น้องฝากช่องน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์เนาะหรือว่าฝากกดติดตามแหละเนาะพี่น้องแฮ่งสิดีเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิบ่ได้มีหยังหลายเนาะพี่น้องก็สิได้ขอตัวเมื่อบ้านซะก่อนหาอาบน้ำอาบท่าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังแรงใจไปก่อนพี่น้องสบายดี